สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คลิปนี้ก็จะมาแชร์ วิธีการเติมน้ำยาหล่อเย็น exciter นะครับแบบที่ไม่ต้องถอดชุดสีกันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงติดตามชมครับ
One, two, three, four.
อันดับแรกที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ไขควงยาว และ หลอดดูดน้ำ หรือจะเป็นท่อสายยางเล็กๆก็ได้นะครับที่สามารถสอดเข้าตรงนี้ได้ สำหรับไขควงยาวที่เราใช้นะครับเราก็จะใช้งัดฝาตรงนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็สอดสายยางเข้ามา ใส่กับ ถังพักน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ส่วนวิธีการเติมเพื่อนๆก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปทาง ด้านของปากหลอด ด้านนี้นะครับ เติมมันเข้าไปเติมมันเข้าไปให้ได้ปริมาณที่เราต้องการนะครับ อันนี้จากในคลิปนะครับผมก็ได้ทำการเติมไปแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าปริมาณน้ำยาที่เราเติมเข้าไปนะครับได้ตามปริมาณที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ ถ้าได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการปิดฝา ให้เรียบร้อยนะครับโดยฝานะครับเราก็จะใช้มือนะครับสอดเข้าไปจากด้านล่าง แต่ ตรงนี้ต้องระวังนะครับอย่าทำตอนที่เครื่องร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กับ ตัวคอท่อนะครับ เราก็เอื้อมมือจากด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็กดใส่เข้าไปได้เลยครับ เรียบร้อยแค่นั้นกดให้แน่น ใช้เวลานะครับเติมจริงๆไม่ถึง5นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
One, two, three, four.